วันนี้เราก็มาอยู่เกมที่มีชื่อว่ามันก็แค่ความฝัน เกมนี้ก็เป็นเกมสยองขวัญสั้นๆเนาะเออที่จริงอ่ะผมกะว่าจะเล่น BanG Dream ต่อแต่ว่ามันจะดูน่าเบื่อเกินไปเลยเปลี่ยนเกมเล่นมั่งเออเกมนี้ก็นานแล้วตั้งแต่ปี สองห้าห้าเจ็ด ส่วนตอนนี้มันปี สองห้าหกหก ก็ประมาณ เก้า ปีที่แล้วเนาะเออค่อนข้างที่จะนานเลย โอเคไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า หึเปิดมาก็มีเสียงเลย นี่ใคร ตัวละครเราเหรอเออก็เป็นเกมสั้นๆเนาะไม่น่าจะมีอะไรเยอะหรอกในห้องนี้เราสำรวจอะไรได้ไหม ฉันชอบขนมเค้ก เอ๊ะ แล้วนี่คืออะไร อันนี้อ่ะ เดี๋ยวดูในห้องก่อนแล้วกัน ในห้องก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะนอกจากสมุดเล่มนี้ที่เขียนว่าฉันชอบขนมเค้ก อ่ะเดี๋ยวออกไปข้างนอก มันมีเขาเรียกว่าอะไรสมุดเหรอ หรืออะไร มันคืออะไรเก้าอี้เก้าอี้หรืออะไรเนี่ยมองไม่ค่อยชัดเลย อ่ะช่างมันแล้วกันไปห้องอื่น ห้องนี้ อ้าวยังไม่นอนอีกเหรอ ฝันร้าย พี่เพิ่งจะเลิกงานเองนะ พี่ซื้อเค้กมาด้วยล่ะจะกินไหม ไปล้างหน้าล้างตาก่อนไป ล้างหน้าล้างตาเหรอแล้วนี่มันห้องอะไร ห้องนั่งเล่นเหรอหรือห้องครัว แล้วห้องน้ำมันห้องไหน แล้วไอ้ตรงนี้คืออะไร ล็อกล็อกหมดเลยเหรอ แล้วตรงนี้อ่ะ อ๋อเป็นห้องห้องเหมือนกันอ๋อห้องน้ำเฮ้ เฮ้เมื่อกี้อะไร เออ เฮ้ เสียงนาฬิกาปลุก เอาน้องฝันเหรอ ฝันร้าย อะไรอ่ะ มันฝันซ้อนฝันหรืออะไรเนี่ย เสียงนาฬิกาดังมากเลยแล้วเสียงนาฬิกา เอ๊ะเริ่มละรู้สึกว่ามันเริ่มมีอะไรแปลกๆขึ้นทุกทีละเอาล็อกล็อกด้วย แล้วห้องนี้เอาห้องนี้มันเปิดได้ เอ้ากลับมาที่เดิม แล้วเสียงนาฬิกามาจากไหนอ๋อ เสียงนาฬิกามันเสียงนาฬิกาอ๋อมันไม่ใช่เสียงนาฬิกามันเป็นเสียงโทรศัพท์ นึกว่าเสียงนาฬิกามันเสียงเหมือนนาฬิกามากนะแต่ไม่ใช่มันเป็นเสียงโทรศัพท์มีคนโทรมา เอาโทรมาแล้วไม่พูดอะไร แก เป็น ของฉัน เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ อะไรอ่ะ ฝันซ้อนฝันเหรอ เฮ้ รอบนี้เสียงอะไรฝนตกเหรอหรืออะไร เสียงทีวีเปล่าซ่าๆแบบเนี้ย น่าจะเสียงทีวีนะ น่าจะเสียงทีวีนะซ่าๆแบบเนี้ยเอ๊ะ โอ้ คือ jump scare ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเลยอ้าวพอมาตรงนี้ไม่มีเสียงอะไรแล้ว น่าจะเสียงทีวีนะไม่น่าจะมีเสียงอย่างอื่นแล้วเสียงซ่าๆแบบเนี้ย อ้าวล็อก เราเปิดจากข้างในได้ไหมเฮ้ เนี่ย มันเป็นเสียงทีวีจริงๆด้วย ทีวีไม่มีสัญญาณ เฮ้ยโอ้ <laughs> ตกใจหมดเลย อะไรอ่ะน้องฝันหลายรอบมากเลยมันเป็นฝันซ้อนฝันเหรอหรืออะไรวะ รอบนี้ไม่มีอะไรนะน่าจะปกติ ไม่ปกติละ แล้วห้องนี้เข้าได้ไหมเฮ้ยเข้าได้ว่ะรอบเนี้ย เอ๊ะแล้วนี่ห้องใครอ่ะ เอาเดินติดอีกกู แล้วไอ้หน้าสีม่วงๆนั่นมันเป็นหน้าใครวะ เข้าได้ไหม ไม่ได้รอบนี้ล็อก ห้องนี้ก็ล็อก มีแค่ห้องเดียวแหละ โอเคเข้าได้ เจอพี่อีกแล้วอ้าวยังไม่นอนอีกเหรอ ฝันร้ายโอ้พี่หนูฝันซ้อนฝันหลายรอบแล้วค่ะพี่เพิ่งจะเลิกงานน่ะ ฉันเป็นใครทำไมถามแบบนั้น ฉันก็คือพี่สาวของเธอไง ไม่ใช่ละกลัวไม่น่าใช่วะ เสียงโทรศัพท์เสียงเปิดทีวีโอ้มาทั้งสองอย่างพร้อมกันเลย แก เป็น ของ ฉัน ก็เหมือนเดิมอะ แล้วเราต้องไปไหนอะห้องน้ำไหมเอ๊ะหรือว่าออกไปทางประตูนี้ได้ไหม เฮ้ยออกได้ว่ะ เอ๊ะ มีประตูเปิดค้างไว้ด้วย นี่เหมือนจะเป็นห้องครัวนะ แล้วเนี่ยทางตรงไหนเฮ้ย โอ้ คือผมรู้มุกของเกมนะเว้ยแต่ก็ยังตกใจอยู่ดีอะ รอบนี้น่าจะเสียงฝนจริงๆอะ เฮ้ พี่เมื่อกี้ใช่พี่ไหม พี่ จะวิ่งเล่นไล่จับเหรอ เหรอ วะ อ้าวล็อก นี่ก็ล็อก เปิดได้ เสียงทีวี ก็ทำอะไรกับทีวีไม่ได้นะ เอ้าห้องน้ำก็ล็อก ก็มีอยู่ทางเดียวแล้วล่ะ อ้าวรอบนี้ประตูปิดว่ะ ล็อกเหมือนกัน เอ๊ะ สำรวจอะไรได้ไหมก็ไม่ได้นะเอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อกี้เราหยิบมีดขึ้นมาเหรอ หรืออะไร เปิดกระเป๋าดูไม่ได้นะเหมือนจะไม่มีระบบนี้ ก็มันเป็นเกมสั้นๆเนาะไม่มีก็ไม่แปลกมั้ง เอ๊ะ นี่ใครอ่ะ เอ๊ะ อ้าว เช้าแล้วเหรอ เออมีเสียงนกเสียงกาแล้วไงอันนี้มันจะเป็นตอนเช้าแล้วนะ เอาเปิดประตูไม่ได้ มันก็แค่ความฝัน เฮ้ เฮ้ เฮ้ย เฮ้ อ่าเกมมันน่าจะจบแค่เท่านี้นะ <laughs> เออก็ถูกของเขาแหละเป็นเกมสั้นๆเนาะเล่นแค่ห้านาทีสิบนาทีก็จบละ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีแล้วล่ะเอาล่ะคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า